มาดูที่เกี่ยวข้องกับ ดี เอส ไอ ที่เป็นเหตุให้มีคำสั่งย้ายอดีตอธิบดี ดี เอส ไอ นะคะ คุณผู้ชมคะตามกำหนดการแล้วเนี่ยวันนี้พนักงานสอบสวนชุดของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตามรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ออกหมายเรียกนายไตรยฤทธิ์เตมหิวงศ์อดีตอธิบดี ดี เอส ไอ มาให้ข้อมูลค่ะ กรณีที่เจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ นั้นไปค้นอดีตบ้านพักกงสุลนาอูรู แล้วก็เรียกเอาทรัพย์ผู้ต้องหาไปกว่า เก้า ล้านบาทนะคะ เราจะไปติดตามจากคุณเบญจพจน์ทิพย์กมลแสงค่ะ รายงานสดจากสโมสรตำรวจค่ะ คุณเบญจพจน์คะ
คุณพึ่งนภาคุณจิรัชตาครับสำหรับการเข้ามาให้ปากคำของทางเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ นะครับก็คืออดีตอธิบดี ดี เอส ไอ นั้นก็ได้มีการเข้ามาในช่วงเวลาประมาณหัวค่ำของเมื่อวานนี้เรียบร้อยนะครับซึ่งมาก่อนที่ มีการที่จะนัดหมายกันในวันนี้เวลา สิบนาฬิกานั่นเองนะครับขณะเดียวกันภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้เป็นภาพในขณะที่ทางนายไตรฤทธิ์ เตมหิวงศ์อดีตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ นั้นได้มีการเข้ามาพบกับทางพนักงานสอบสวนเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับซึ่ง มีการให้การกับทางชุดสืบสวนที่มีการตั้งขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อที่จะสืบสวนในคดีนี้นะครับซึ่งเป็นคดีที่ทาง ดี เอส ไอ นั้นและเจ้าหน้าที่ของตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งเข้าไปตรวจค้นบ้านของอดีต กงสุลนาอูรูนะครับที่ย่านทุ่งมหาเมฆและได้มีการรีดเอาทรัพย์ของนักท่องเที่ยวไปกว่า เก้าล้านห้าแสนบาทนั่นเองนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมาซึ่งก็ได้มีการ สอบสวนกันไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับจนพบว่าต้องมีการสอบสวนนายไตรฤทธิ์เพิ่มเติมและก็ได้มีการนัดหมายกันในวันนี้เวลา สิบนาฬิกาแต่ว่านายไตรฤทธิ์ได้เข้ามาพบกับพนักงานสอบสวนก่อนเวลาที่ได้มีการนัดหมายในช่วงเมื่อวานนี้แล้วนะครับช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกานั่นเองนะครับขณะเดียวกันเรื่องของการสอบสวนทางพลตำรวจเอก สุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าแนวทางการสอบสวนนายไตรฤทธิ์นั้นก็มีประเด็นที่ต้องสอบถามเรื่องของการที่จะ เหตุผลในการตั้งชุดเฉพาะกิจนี้ขึ้นมามีเหตุผลอะไรรวมทั้งเรื่องประเด็นเกี่ยวกับการเข้าไปปฏิบัติหน้าที่นั้นนายไตรฤทธิ์มีคำสั่งหรือไม่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการเรียกเจ้าหน้าที่ที่เป็นหน้าห้องทำงานของนายไตรฤทธิ์นั้นเข้ามาพบกับพนักงานสอบสวนไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้มีการบอกว่ามีคำสั่งให้ทางหนึ่งเก้าหนึ่งนั้นเข้าไปร่วมปฏิบัติกับทาง ดี เอส ไอ รวมทั้ง ได้มีการรายงานกับทางนายไตรฤทธิ์เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับพนักงานสอบสวนก็ได้มีการสอบสวน ทางนายไตรฤทธิ์กับประเด็นนี้ไปเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับซึ่งในเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็จะเดินทางมาที่สโมสรตำรวจเพื่อที่จะติดตามความคืบหน้าของคดีนี้แล้วก็มีการตรวจสอบสำนวนว่าการสอบสวนเมื่อวานนี้เรียบร้อยดีหรือไม่นะครับและก็มีรายงานว่าอาจจะต้องมีการเรียกเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการสั่งการรวมทั้งบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดกับนายไตรฤทธิ์นั้นเข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติมในช่วงบ่ายวันนี้ด้วยนะครับขณะเดียวกันอีกคดีหนึ่งที่ต้องมีการติดตามก็คือเรื่องของการตรวจค้นที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านห้วยขวางคดีนี้เป็นอีกคดีหนึ่งที่สน.ห้วยขวางได้ตั้งเป็นอีกหนึ่งคดีเพื่อที่จะสืบสวนนะครับเพราะว่า กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพไว้ได้ว่ามีเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ จำนวนสามคนด้วยกันที่เสร็จสิ้นจากภารกิจการค้นที่บ้านพักแล้วเดินทางมาที่คอนโดมิเนียมแห่งนี้ต่อนะครับและได้มีการนำพระพุทธรูปภายในห้องนี้ไปการสืบสวนพบว่าห้องนี้เป็นห้องของครอบครัวของกงสุลนาอูรูที่ได้มามีการมาเช่าไว้อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ได้มีการเข้ามาตรวจค้นเพิ่มเติมจนมีการนำทรัพย์สินออกไปคดีนี้สน.ห้วยขวางได้มีการดำเนินคดีแล้วก็อยู่ระหว่างการขอศาลไปออกหมายจับเพิ่มเติมในสามคนที่พบในกล้องวงจรปิดซึ่งก็ทราบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ที่อยู่ในชุดเดียวกับการจับกุมที่บริเวณ สถานกงสุลนาอูรูก่อนหน้านี้แล้วก็ขยายมาตรวจค้นที่แห่งนี้นะครับทำให้อีกสามคนนี้ต้องมีอีกหนึ่งคดีต้องที่ต้องมีการถูกดำเนินคดีแล้วก็จะออกหมายจับในเร็วๆนี้ด้วยนะครับชุดสืบสวนในคดีนี้เตรียมที่จะเรียกเจ้าหน้าที่กงสุลของนาอูรูเข้ามาให้ปากการให้ปากคำเพิ่มเติมด้วยเพราะว่าคดีนี้ยังคงต้องมีการสืบสวนเพิ่มเติมต่อว่ามีบุคคลที่ไปเกี่ยวข้องเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้หรือไม่หรือว่ามีการทำเป็นขบวนการหรือไม่ด้วยนะครับเพราะว่าในหนังสือของสถานกงสุลนาอูรูส่งไปให้ให้อธิบดี ดี เอส ไอ ในการที่จะตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีการลงลายมือชื่อของเลขาทูตของนาอูรูนะครับทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าก็ต้องมีการเรียกเข้ามาให้การเพิ่มเติมด้วยในเรื่องของประเด็นว่าทำไมถึงมีการส่งไปให้ทาง ดี เอส ไอ ในการตรวจสอบทำไมถึงต้องเลือกหน่วยงานนี้ในการตรวจสอบเรื่องของเหตุการณ์ที่คาดว่าอาจจะมีการกระทำผิดในบ้านพักแห่งนี้นะครับก็จะต้องมีการเรียกการตรวจสอบแต่ว่าในช่วงบ่ายๆวันนี้น่าจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเนื่องจากว่าทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็จะเข้ามาติดตามความคืบหน้าณสถานที่แห่งนี้ครับคุณจิรชตาคุณพึ่งนภาครับ
ค่ะคุณเบญจพจน์คะจากการเข้าให้ปากคำของอดีตที่ บี ดี เอส ไอ เมื่อวานนี้นะคะคุณเบญจพจน์คะทางตำรวจบอกไหมคะว่าอาจจะต้องให้ทางคุณไตรยฤทธิ์นั้นเข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมอะค่ะ
เดี๋ยวต้องรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งในช่วงบ่ายวันนี้ที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จะเข้ามาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนนะครับว่าจะจำเป็นต้องมีการให้ปากคำเพิ่มเติมของนายไตรฤทธิ์หรือไม่เพราะว่าณขณะนี้นะครับการสอบสวนหรือว่าข้อมูลที่ให้เมื่อวานนี้ตำรวจก็บอกว่าเพียงพอแล้วแต่ก็คาดว่าน่าจะปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์การสั่งการต่างๆเพราะว่าก่อนหน้านี้นายไตรฤทธิ์ก็ออกมาให้ข่าวกับสื่อมวลชนไปแล้วว่าไม่ได้มีคำสั่งให้ไปปฏิบัติหน้าที่นะครับแต่ว่ามีการไปปฏิบัติหน้าที่กับหน่วยร่วมกับทางหนึ่งเก้าหนึ่งเองโดยที่ไม่ได้มีผ่านคำสั่งจากตัวเองไปครับ
ค่ะคุณคุณเบญจพจน์แล้วจริงๆเห็นบอกว่านัดหมายให้คุณไตรยฤทธิ์เนี่ย
อืม
มาให้ปากคำในวันนี้แล้วทำไมถึงไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
ครับ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของความสะดวกของนายไตรฤทธิ์ด้วยนะครับที่จะเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนก่อนแต่ว่าอันนี้มันเป็นเป็นเป็นเพียงหมายเรียกนะครับก็สามารถเข้ามาพบกับพนักงานสอบสวนก่อนเวลาที่กำหนดได้ถือว่าเป็นผลดีต่อในเรื่องของคดีนะครับแต่ว่าการเข้าพบก่อนหรือหลังนั้นทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าก็ไม่ได้มีผลอะไรเกี่ยวกับในรูปคดีแต่ว่าเรื่องของการเข้ามาพบเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ถือว่าเป็นการให้ข้อมูลในเรื่องของการสืบสวนดำเนินคดีต่อไปด้วยครับ
ค่ะ ค่ะแล้วแล้วที่บอกว่าจะมีการให้ออกหมายจับเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ สามคนนี้อันนี้แสดงว่าหลักฐานค่อนข้างชัดเจนแล้วหรือเปล่าคุณเบญจพจน์
หลักฐานในเรื่องของกล้องวงจรปิดก็สามารถบันทึกได้ชัดเจนแล้วนะครับเกี่ยวกับการเข้าไปในเคหสถานที่เป็นคอนโดมิเนียมที่ย่านห้วยขวางนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่นั้นก็รวบรวมพยานหลักฐานในจุดนี้เพื่อที่จะไปตรวจสอบว่าแล้วก็ไปยืนยันว่าเป็นตัวบุคคลของเจ้าหน้าที่ของ ดี เอส ไอ แล้วด้วยนะครับทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็เคยบอกแล้วด้วยว่าเรื่องนี้มีการสอบสวนขยายผลมาพบว่าทั้งสามคนนี้เป็นชุดเดียวกับเป็นสามในห้าคนของ ดี เอส ไอ ที่ไปที่บ้านพักของกงสุลนาอูรูที่ทุ่งมหาเมฆก่อนที่จะ มาตรวจค้นที่แห่งนี้อีกแล้วก็มีการนำทรัพย์สินไปบางส่วนด้วยเบื้องต้นเนี่ยที่เตรียมจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาก็คือเรื่องของการบุกรุกเข้าไปในเคหสถานแล้วก็เรื่องของการลักทรัพย์นะครับแต่ว่าการเข้าไปสามคนเนี่ยมันจะเข้าข่ายเรื่องของการปล้นทรัพย์ทีนี้พยานหลักฐานเรื่องของการนำทรัพย์สินออกไปเนี่ยเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบด้วยว่านอกจากพระพุทธรูปที่นำออกไปแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็จะมีการพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ขอศาลออกหมายจับต่อไปด้วยครับ
ค่ะแปลว่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องรอช่วงบ่ายที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นั้นจะเดินทางมาว่าจะมีความคืบหน้าทางคดีอย่างไงใช่ไหมคะคุณเบญจพจน์คะ
ค่ะ
ครับถูกต้องครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ